One News ตรงไปตรงมา
มาดูเรื่องของสายการบินนกแอร์นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กัปตันหยุดงานประท้วง
อืม
ค่ะ
วันอาทิตย์นะฮะ
ครับ
วันจันทร์อังคารที่ผ่านมานี่ก็มีการประชุมกันในส่วนของกระทรวงคมนาคมของผู้บริหารของนกแอร์
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องการชดใช้เยียวยาให้กับผู้โดยสารที่ได้รับความเสียหายจากวันอาทิตย์วันนี้มีการแถลงนะครับโดยวันนี้นะครับทางผู้บริหารของสายการบินนกแอร์ได้เปิดแถลงข่าวถึงมาตรการเยียวยาผู้โดยสารรวมถึงผลการสอบสวนกัปตันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับแถลงอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเราติดตามจากรายงานสดของคุณกนิกาโสภักดีครับ
ค่ะบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองนะคะที่เคาน์เตอร์นกแอร์อาคารสองนะคะตอนนี้ค่ะผู้โดยสารก็สามารถเช็คอินได้ปกติแล้วนะคะส่วนเมื่อช่วงบ่ายนะคะที่ผ่านมาค่ะนายพาทีสารถินสารสินนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์นะคะก็ได้ออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะถึงผลการสอบสวนนักบินเจ็ดคนนะคะที่มีการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหยุดบินในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะซึ่งผลการสอบสวนออกมาแล้วค่ะว่าสองคนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะและอีกห้าคนนะคะอยู่ในระหว่างการสอบสวนค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ได้มีการแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับการเยียวยาช่วยเหลือผู้โดยสารตอนนี้ไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ค่ะการแถลงข่าวในวันนี้นะคะของนายพาทีสารสินนะคะก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่สองเรื่องค่ะประเด็นแรกนะคะก็เป็นเกี่ยวกับการเยียวยาผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะกว่า สามพัน คนจาก สิบเจ็ด เที่ยวบินค่ะตอนนี้นะคะก็ได้มีการเยียวยาผู้โดยสารไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนผู้โดยสารที่เหลือนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างการติดต่อประสานงานเพื่อขอรับการเยียวยาค่ะโดยผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะที่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่สายการบินนกแอร์นะคะทางนายพาทีสารสินน่ะก็มีการแจ้งมาค่ะว่าสามารถติดต่อขอทำเรื่องเยียวยาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ค่ะ ส่วนเรื่องของการสอบสวนนักบินเจ็ดคนนะคะในวันนี้ค่ะได้มีการสอบสวนนักบินแล้วสองคนค่ะก็คือนายสัญญาลิ้มประเสริฐผู้อำนวยการแผนกทดสอบและพัฒนาการบินและนักบินควบคุมอากาศยานนะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคือนายวิรุณมหิทธิกุลผู้อำนวยการแผนกเอกสารทางการเงินและรัฐสัมพันธ์และนักบินควบคุมอากาศยานผลการสอบสวนออกมาว่าสองคนนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะและอีกห้าคนนะคะที่มีการได้ประกาศออกไปนั้นอยู่ในระหว่างการสอบสวนค่ะซึ่งคาดว่าจะทราบผลการสอบสวนภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าอดีตนักบินนายสานิตคงเพชรนะคะผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบินและนักบินควบคุมอากาศยานนะคะได้ออกมาให้ข่าวต่อสื่อมวลชนว่าทางบริษัทนกแอร์นั้นได้มีการบีบบังคับขู่นักบินให้ปล่อยผู้ที่ยังไม่ผ่านการบินนั้นออกมาบินและมีการบินเกินชั่วโมงนั้นนายพาทีนั้นก็ยืนยันค่ะว่าไม่เป็นความจริงค่ะแล้วก็ส่วนตัวนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาส่วน ขออภัยค่ะนายพาทีก็ยังบอกค่ะว่าส่วนตนนั้นไม่ได้มีปัญหากับอดีตนักบินคนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณพาทีสารสินพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
มีอะไรเขานะฮะไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ ในชีวิตเจอกันสองหน ครั้งแรกเจอกันบนเครื่องบินก็ถ่ายรูป ครั้งที่สองที่บอกว่าต่อยมันไม่ได้ต่อยจริงหรอกครับ เราถือว่าอันเนี้ยที่เขาพลาดในเชิงของ action ที่เขาทำ เราถึงให้เขาออก ซึ่งไม่เกี่ยวกับการอะไรส่วนตัวเลยทั้งสิ้น มาตรฐานที่เราทำทุกอย่างเนี่ย มันต้องไปตามหลักเกณฑ์ของกฎการบินพลเรือนของไทยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ <coughs> ผมพูดทีคุณภาพของนักบินของที่บินอยู่สายการบินนกแอร์เนี่ยผ่านมาตรฐาน ไอ เค โอ เอ โอ ซี อาร์
ขณะส่วนที่ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนนักบินนะคะนายพาทีก็ยอมรับค่ะว่าตอนนี้นะคะทางนกแอร์นั้นขาดแคลนนักบินพอสมควรค่ะซึ่งตอนนี้นะคะแผนการดำเนินงานต่อไปก็คืออยู่ในระหว่างการสรรหาบุคลากรเข้ามาเพิ่มถึง ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะแล้วก็มีบางส่วนค่ะที่อยู่ในระหว่างการอบรมค่ะ สำหรับการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะใช้ระยะเวลาร่วมหนึ่งชั่วโมงค่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ สายการบินนกแอร์นะคะจะเข้าสู่มาตรฐานการตรวจสอบของ เอียซ่า ค่ะซึ่งนายพาทีนะคะก็ยืนยันค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่มีผลกระทบต่อการตรวจสอบมาตรฐานการบินของ เอียซ่า แล้วก็ยืนยันค่ะว่าสายการบินนกแอร์นั้นจะผ่านมาตรฐาน เอียซ่า ค่ะ
ขอบคุณครับคุณกนิกาโสภักดีครับรายงานสดมาจากท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับผู้โดยสารของนกแอร์ที่ เดือดร้อนจากวันอาทิตย์จากการหยุดบินนะครับและถ้าท่านยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางนกแอร์นะครับสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์
ครับ
นี่คือคืบหน้าล่าสุดจากทางนกแอร์
ครับ
One News ตรงไปตรงมา